ดูดีชาแนลมีแฟนเพจ Facebook มานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีใครกดติดตามเลย อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Facebook ดูดีชาแนลด้วยนะ เอาละฮะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ เข้าสู่ช่องดูดีชาแนลช่องดูดีของคนดูดีเท่านั้นที่ดูได้ คนที่เข้ามาดูได้แสดงว่าคนนั้นดูดีนะครับ อยู่ผมอีกเช่นเคยนะครับกอล์ฟดูดีชาแนลและในที่สุดครับทาง Official Home Sweet Home Survive นะครับหรือว่าทาง YouTube ช่อง Home Sweet Home Survive นะครับก็ได้นำคลิปเปิดเผย map ใหม่นั่นก็คือ map Car Junkyard ที่จะมาพร้อมกับตัวละครพี่แป้งหรือปิงนะครับในวันพรุ่งนี้หรือว่าวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนนี้นี่เองนะฮะในคลิปนี้ครับเราจะพามาดูนะครับว่าใน map นั้นมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเปิดคลิปมานะครับในคลิปเนี่ยเราจะเห็นเป็นเสือนะครับมีทั้งหมดประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด ตัวนะครับผมขอเรียกตรงนี้ว่าเป็นศาลเจ้าพ่อเสือแล้วกันนะฮะไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่านะครับแต่ไม่เพียงแค่นั้นครับใน map นั้นก็ยังมีซากรถต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถหกล้อหรือว่ารถเก๋งนะครับที่เหมือนกับว่าจะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ไม่มีเจ้าของแล้วหรือว่ามันซ่อมไม่ได้แล้วเขาก็จะเอามาไว้ที่นี่นั่นเองนะครับคือถ้า map สุสานรถแล้วถ้าไม่มีรถมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมทุกคน ต่อมาฮะเราจะเห็นตรงนี้ครับผมก็จะเป็นอ่าเหมือนซากรถเมล์เก่าๆนะฮะสายหนึ่งสามเก้าไม่รู้ว่าอ่าจริงๆแล้วชีวิตจริงมันมีหรือเปล่านะฮะสายหนึ่งสามเก้านี่ผมไม่รู้จริงๆนะครับแล้วตรงนี้ก็เหมือนกับอ่าเป็นห้องหรือว่าเป็นโรงเก็บอิฐบล็อกเก่าๆที่เหมือนกำลังจะสร้างนะแต่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับก็จะมีล้อรถนะฮะแล้วก็ตรงนี้จะมีกล่องอยู่ข้างๆกับซากรถกระบะนะครับเหมือนกับว่าจะมีชั้นสองด้วยใช่ไหมสามารถขึ้นบนชั้นสองฮะแล้วนี่ตรงนี้เป็น gameplay อ่าของตัวละครปิงนะครับจะเป็นเหมือนอ่า gameplay ให้เราได้เห็นนะครับว่าใน map นั้นตรงไหนขึ้นได้บ้างตรงไหนโดดได้บ้างนะครับอ่าใน map นี้จะเห็นผีเบลนะฮะปาเสือกไปที่นายามนะฮะแล้ววิ่งตามพี่ติมครับผมตรงนี้เห็นที่ปิงนะฮะแมวถือของได้อีกหนึ่งชิ้นนั่นก็คืออะไรวะนะกลมๆอ่ะเมื่อกี้เหมือน item ใหม่หรือเปล่าฮะทุกคนอ่าเดี๋ยวผมจะหยุดภาพมาให้ดูนะครับก็เป็นเป็นเหมือนเชือกหรือหรืออะไรสักอย่างนะครับบนหลังน้องแมวนะครับหรือว่าหลังน้องบริงนะครับเดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้นะครับเกมอัปเดตก็จะรู้เองหรือว่าอาจจะเป็นลูกประคำก็ได้นะผมอาจจะตาถั่วไปเองนะครับผมแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นลูกประคำอะไรนะนี่ฮะเป็นโมเดลของอ่าน้องปิงนะฮะไอพี่ปิงนะครับหรือว่าพี่แป้ง zbing z. น่ารักนะแต่ว่ายังไม่เห็นหน้าเต็มๆนะครับเอาไว้แบบว่าอ่าหลังจากที่อัปเดตมาแล้วเนี่ยเราก็น่าจะได้เห็นหน้าเต็มๆอ่ะตรงนี้มีมีมีนิดนึงนะมีนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมจะแคปภาพไว้ให้ดูนะครับนี่นะครับก็อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะแต่ว่าเราจะเห็นลักษณะผมสีเขียวนะครับใส่เสื้ออ่าค่อนข้างที่จะดูมีสไตล์นะครับส่วนหน้าตานี่คือเราจะเห็นไม่ชัดเพราะว่าอยู่ในสถานะที่แบบบาดเจ็บค่อนข้างหนักนะฮะก็เลยแบบเลือดเปื้อนหน้าเปื้อนขาเปื้อนแขนอะไรก็เลยแบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะตรงนี้ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็คิดว่าน่าจะน่ารักอยู่นะฮะ น่าจะน่ารักตรงปกอยู่นะครับผมใครที่กลัวว่าพี่แป้งหรือว่าพี่ปิ๊งนั้นจะไม่ตรงปกนะฮะอันนี้ก็น่าจะหายห่วงได้ในระดับหนึ่งนะครับยังไงนะฮะเราต้องรอดูอ่า patch อัปเดตพรุ่งนี้นะครับว่าจะน่าตื่นเต้นและน่าตื่นใจขนาดไหนนะครับส่วนช่องผมเนี่ยก็จะทำการเปย์แน่นอนนะฮะแล้วก็เอาตัวละครเนี่ยมารีวิวอ่าให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วก็รีวิว map ใหม่ไปด้วยนั่นเองไม่รู้ว่าผมจะ อ่าได้เจอ map ใหม่หรือเปล่านะแต่ถ้าได้เจอก็ถือว่าโชคดีไปนะครับโอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะให้เพื่อนๆนั้นได้ดูวิดีโอตัวเต็มของอ่า New Map Update กันอีกสักรอบหนึ่งนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ดูคลิปข้อมูลตัวละครของพี่แป้งนะฮะสามารถเข้าไปดูในช่องผมได้เลยนะครับหรือว่าจะรอดูตอน playlist เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตอนท้ายคลิปนะครับผมดูวิดีโอแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
หน้าแหกไปดิ เอ้ย มาดิ นี่นะ หมับเขาให้